โอ้ย พี่น้อง ฮะ สบายดีป้าลุงสบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนที่เขามาหับชมส่องสาวน้ำบ้านนา เกือบแม่นบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเมื่อยแน่นะปวดหัวแน่ อื้อหือ โน้ย ป้าลุงก็คิดฮอดไผก็คิดฮอดนะจ๊ะทำไมทำไมไม่เห็นลงคลิปอะคะ มื้อนี้บ่ได้ลงคลิปจนว่าเที่ยงบ่ายแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วเด้อเบิ่งดูน้องเนื้อพี่น้องเอ้ย นิดน้อยนอนหลับปุ๋ยเลยนอนบ้านใหม่นี่นอน หลับดีขนาดเลยเฮาก็ยังบ่ชินกับ กับบ้านใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยยังแบบแต่มันอะไร มันมันปวดปวดหัวนะ ตื่นมาแล้วปวดปวดหัวแล้วก็นอนต่ออีกนอนต่อกับพี่อะตื่นมากอะ อุ้ยนี่มันตาขึ้นมาอุ้ยหาเรื่องตาหาเรื่องเลยสิหายปะเนาะ ยิ้มหวานหวานหน่อยครับ น้อยๆเป็นอะไร นอนหลับฝันดีบ่ เลขสิออกก็ได้ อีกก็มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะพี่น้องวันที่ยี่สิบสามบ่ เศร้า เศร้าสี่แล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้ว อีกบ่โดนก็สงกรานต์แล้วเนาะพี่น้องโอ้ยเบิ่งสภาพแม่ลูกอ่อน เบิ่งสภาพหน้าตา มันมันเหน็บเหนื่อยพี่น้องเอ้ยจักมันเมื่อยเมื่อยแล้วมันหลายอย่าง มันก็เลยแบบ ปวดปวดหัวแน่ นิดน้อยสบายดีเด้อพี่น้อง ก็บ่อยากแจ้งไปได้ละเบิ่ง ดึกๆดื่นๆเอาผัดตื่นมาปั๊มนมแน่นะพี่น้องเอ้ยมันก็เลยแบบ ปั๊มนมทุกๆสามชั่วโมงเนาะพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี่ปั๊มสองเทื่อ คือปั๊มช่วง สี่ทุ่มแล้วก็ช่วงตีสอง แล้วก็แจ้งบัดนี้หกโมงอีกเทื่อหนึ่ง ตื่น เพราะว่าพอตื่นแล้วก็เพื่อสินอนอีกเนาะพี่น้อง เพื่อสินอนหลับเราคน คนหลับยากว่าง่ายๆซะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เปลี่ยนบ่อน เปลี่ยนจากที่เคยนอนเตียงนาเนาะ ก็มานอนเรือนใหม่นี่ก็หลับอยู่ คืนแรกก็หลับม่วนนี่หลับแบบอื้อคืนที่สองมานี่ห่วยเอาละเด้อว่ะ จะปวดปวดหัว เอาน้องเนยก็มานอนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำตอนกลางคืนนะแบบตัวเองก็แบบโอ้ปวดหัวแฮง ก็น้องเนยน้องนัชชาเป็นบ้านอนบัดนี้พี่น้องเอ้ยย่าหางหวนเลาะน้องเนยก็ไห้หาแม่นัชชาก็ไห้หาพ่อใหญ่บัดอ้าว น้องเนื้อก็ไห้บัดนี้ ไห้อยากกินนมเพิ่นน่ะกินนมแล้วก็หลับต่อบัดอันสองสาวเพิ่นน่ะย่างหวนโอ้ยว่ะ เพิ่นเป็นหยังสิได้ลงไปส่งตอนดึกบ่มาแล้วนั่นบอกให้นอนนอนนอน แล้วก็นอนหลับอีกแล้วก็ตื่นอีกได้พี่น้องเอ้ยตื่นอีกช่วง <laughs> ตีหนึ่งลุกมาย่างหวนอีกนะจ้าโอ้ยว่าเป็นหยังน้อเด็กน้อยเป็นบ้านอนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ มาเล่าให้พี่น้องฟัง หลายผู้หลายคนก็ คิดฮอดนิดน้อยถ่ายถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น สภาพร่างกายบ่ไหว มะกล้วยก็เริ่มดำเลยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่พอดีเป็น พอดีห่อข้าวต้มนะมื้ออื่น มะกล้วยแล้วก็ หมากพร้าวพี่น้องเอ้ยมะพร้าวเนี่ยอาจสิได้ หรือว่ายาเทนสิออกมาอีกบ่มื้อนี้เพิ่นก็กลับ เมื่อแล้วแม่นมบักหำยาเทนไหวบ่ได้คือดำแท้ลูก <laughs> นอนอูทำไมไม่จับนอนตะแคง นอนตะแคงอยู่พี่น้องนี่ฮะก็กลับ มานอนหงายนี่อ๋อนอนตะแคงอยู่ ฮะก็นอนหงายเปลี่ยนท่า นอนตะแคงบ้างนอนหงายบ้างส่วนหลายก็นอนหงายนี่แหละ มันนอนหลับดีนะเอานอนตะแคงน่ะหลับประมาณได้สามสิบนาทีก็อยากหันกลับมาเลยอิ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 เลยเอาพลิกกลับมาบัดนี้แล้วก็หลับต่อ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นิดน้อย เอากินก่อนนะจ๊ะ ฮ้อนดีพี่น้องบรรยากาศ รอบๆ ฮ้อนแฮง แต่ว่าฮ้อนอ้าวบัดนี้คล้ายๆฝนสิตกเด้อพี่น้องเอ้ย พอดาวก็ยังลวกเส้นอยู่ กินบ่พร้อมกันดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราก็สิกินแล้วเราก็สิปั๊มนมต่อ ซักผ้าปูแหน่เพราะว่าบ่แดงไผแหน่กัดเด็กน้อย ตอนกลางคืนนะ เพราะว่า ปกติก็ ถ้าครบสามมื้อสามคืนน่ะก็สิ ไปอยู่อั่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่เถียงพู้นแหละอยู่ในนี่ก็อยากอ้าวๆแหน่ก็เลยโอ้ย สามห้า ฮอดสามคืน สามห้ามันไปนอนอั่นไปนอนตอนกลางเว็นไปนอนอยู่เถียง ต้มข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย ข้าวเปียก มามากินนำกันพี่น้องกินบ่พร้อมกันเด้อมื้อนี้เด้อ เราลวกก่อนแล้วก็กินก่อน กินแล้วก็ปั๊มนมต่อพี่น้องสบายดี มาเด้อกินนำกันหิวข้าวแล้ว สดแนวร้อนๆมันอืดเลยนี่ตอนแรกมันสิทากันนะ มันบ่ได้ทามันสิอืดก่อนว่ะ อืม ฝีมือบ่ดาวเลย คนเฮ็ดให้กิน อยู่ใส่นอนลูกอะ ถ้าลูกตื่นก็บ่ได้กินอีก ทำไมต้องปรุง ปรุงเคยปรุง ปรุง มันก็เป็นความจริงไปกินอยู่ผู้ใดอยู่เทียงผู้ใดลมมันเย็นดี นี่ก็เปิดพัดลมพี่น้อง เปิดพัดลม บ่ได้ไล่บ่ได้ดอกพี่น้อง อือหือ เป็นตาแซ่บมักมักเผ็ดๆนี่
เออนัวนัวสิได้
ฮะ
นัวแล้วสิได้คนนัว
มามา อ่ะ
ปรุงก่อนปรุงแซ่บปานใดวะ
ปรุงรส
มันเคยปรุงเปรี้ยวจักเถื่อ
ใส่พริก
พริกใส่หน่อยหนึ่ง
อืม
ใส่กระเทียม
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ใส่น้ำจักหน่อย อันนี้น้ำซุปทีนี้
อืม
ก็ เอาดี ซอส อ้าว
อุ้ย ตายแล้วบ่จ๊ะ
เอาไปตายเห็ดเอง เปิดก็ดื้อโอ้ย แล้วก็ดื้อแท้เนาะ กินต่ออีกแล้ว
ตำมันนี่ได้นี่
ตามพาเพื่อน
อืม อู้เป็ดอ่ะ
อือจังก็ดื้อแท้
มันสม
น้ำตาลก่อน
สองเสียงตัวนี้ของเรา
ใส่น้อย
ประมาณเราเสียงนี้ กินข้าวเปียก
พอดีกันบอก ก็บอก เค็มก็บอกจาง พอดีเลย
ก็บอกมือนี่
บอกบอกมือดีคือน้ำเย็นสุด
บ่หอน
แต่คือกระปุกนี่โอ้ห้ากระยาให้ แขน
อืมใช่ไหม
อืม
ก็เบิ่งหมึกแตงแล้วเขาซื้อมา
ไม่ขาย
แตงไทยแต่คือวันผลชุกก็บอก
หอน
มันมันเน่าบ่หรอ
อ่าตัว
มีร่าง
นักกะลังนะบ่ได้กินเลย โอ้ยมันก็เสียซื่อๆแล้วขนาดนั้น
บ่แล้วคือว่ายังเขียวอยู่
พอละ
มันมือขึ้นเพื่อนเลย
เส้นมันยังแข็งอยู่อ่ะ มันบ่สุก
มันสุกดิ
เส้นมันคือเหนียวแท้
เห็นเป็นแบบนี้เบิ่ง
บ่ เอามึงดูฮะ
มันเป็นแบบนี้เห็นพอแบบเห็นอะไร กึด
เข้ามาเห็นเลย
ถ้าป้าไว้เพิ่งมันเอเละเลย
อืม
เห็นถูก
ข้าวไว้สักก่อนสักหน่อย โอ้พริกน้อยเดียวก็คือเผ็ดว่ะ น้อยเดียวนี่
คือมันพระเอื้อมแล้ว
หืม
มันคือแม่พระเอื้อมแล้ว
บ่บ่แม่น เป็นมาตรทาง
ทางไทยแบบ
ฟังอืม ในถุงหันเด้ขัวน่ะ
อืม มันคือแม่พระเอื้อมแล้วพอดีกินอยู่
บ่ทันได้ขัว
บ่เลยอันเขามาใส่ตำอย่างนั้นแต่พอดีเนาะเผ็ดนะ
มันโพดเลยเนาะ
ตามหลังคาบ่
ก็แล้วเราก็คือว่า
มันเป็นเทิงบ่
ที่เป็นยังยังท่านเห็ดยังปรุงอยู่ ยังลวกบ่ ยังห่อนกินบ่คัก
มันก็สมัย อัน เรื่องปีนนะ
หึ
ชื่อเลยผมมากินน้ำเนาะมัน เหลือน้ำหวยแล้วพอเพิ่น
เอ้า มันนายมาเอาเมื่อ
ถ้าจะไปหลินน้ำ
อืมมันนายมาสอดรถเมื่อพุ่นน่ะ
ฮ้อนๆนั่นนี่คักได้เหรียญน้ำก็ได้
น้าซาไปเลยน้ำก้นไปน้ำก้น
มันลงหวยมันง่ายอยู่แล้ว
เออเขาไปเอาโทรศัพท์อยู่ซะแล้วตัวมันนายมันบอก
เอาไปหาหน่อไม้ได้ได้
หึ
หมดไฟอยู่
ลีดก็บอกมาเนาะ บอกกันแล้วอีกนะ
ไปหา ไปบอกมัน เอา
ก็ไป
พอไป โอ้ไปบ่ได้นะเขาจะลง
หึ
ไปตึกแฮ
อืม
คือไปสองคนมันไม่เอา ไปพอปั๊มน้ำไหวแล้วก็ไป แต่เมื่ออื่นจะไม่ได้ไปเขาจะลงไปกวนปลาวะ
มันเป็นตั้งแฮ
ประมาณสิบเอ็ดโมงบ่ มันเป็นหัวพายมันนี่ ต้มสมได้เนาะ
เป็นใหญ่ๆ
ไปมาเนาะ
ทำแดง ต้มส้มทำแดงเนาะ
ไข่มดแดงแย่เนาะ
ห้างมันก็มีอยู่จ้ะนะ แล้วปลาแหย่มาต้ม
ที่เป็นชิ้นเดียวกันเนาะ
อืม
แต่ปีนี้คนก็แย่หลาย
มันตัวกับปั้นนะ
ปีนี้ ปีนี้จำได้ว่า ไอ้ทิ้งก่อยกับป้อมมาเธอเดียว ตั้งแต่แม่ซื้อหน้ามาให้เท่านั้นเนาะ
เอาเลย
เดี๋ยวเลยขัวซะเนาะ
อืม
หลดหลดหลด มันเริ่มสิบ่อยากแซ่บแล้วกับปอม
อืม มันเริ่มจ่อยแล้ว
อืม
ผมเป็นใจบาทเลย แต่แล้วเขาคุณมันมัน
บ่แล้วเขาดอกอืม
อืม
บ่แล้วเขาดอกว่ะเรามันมากินได้ไหม
เอามาหุง ทุกตำแสบไปตามมาโลด
ไปอยู่เลย
มีที่เขาขา มันมันมา
มันก็แล้วอยู่ดอกแต่ว่า
อืม
แต่มันหุงเขาเนาะ
มื้อแรกของก็กินข้าวตำมาหุงปุ่นเจ็บท้อง ตายอยู่จนจนสิบ่ได้นอน เมื่อคืนก็
คือยังกินบ่
กินกับปุ่นว่านี่เด้ ตั้งปุ่นให้กับพิษนะ
มันสิกินกับข้าวอยู่ค่ะ
อืม
กินบ่กินบ่ตำเลยค่ะ
กินยังก็บ่แล้วเขาเนาะ
ปิ้งปิ้งตับมันได้ยังไง
อืมย่างหมดแล้วนะ
มันเป็นตับเนาะ
เธอกินบ่หรือว่าไหนวะ
อืมกินน้ำมีขี้ไก่ กินข้าวนำเนาะ
มันมาที่เขา มันมากิน
แซ่บอยู่แต่ว่ามัน มันบ่แล้ว
ทางนี้ก็บ่เบิด
พอกันใหม่พี่น้อง
พี่น้อง